เพื่อนๆใช้ตัวนี้สามารถลดปุ๋ยเคมีลงได้ครึ่งหนึ่งเลยครับ คุณภาพดีกว่าเดิม แต่ลดปุ๋ยเคมีลงได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่า พี เอช ดินของเพื่อนๆจะไม่เปลี่ยนแปลงเร็วด้วยครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าปุ๋ยเราใส่น้อย ความเป็นกรดของดินก็จะน้อยนะครับ แล้วก็ต้นไม้ได้รับสารอาหารครบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับลูกชายเนาะอาทิตย์หนึ่งลูกชายผมกลับมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยทำคลิปต่อเนื่องนะครับ แยกเป็นตอนสั้นๆนะครับ ก็ผมอยากจะ พูดเรื่องธาตุอาหารกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือที่ผ่านมาเนาะ เราใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นธาตุอาหารหลัก แล้วต่อแล้วทีนี้เพื่อนๆผมได้ พูดเรื่องยิปซัมเนาะซึ่งเป็นธาตุอาหารรอง เพื่อนๆก็ใช้ตามกันมานะครับ แล้วก็พูดเรื่องเฟอร์ติบอลคือตัวโบรอน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้มีการใส่กันไปแล้วนะครับ คืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเรานะครับเติมธาตุอาหารให้กับทุเรียนเราไม่ครบเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น แคลเซียมโบรอนนะครับ ตัวเฟอร์ติบอลเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราชอบเราจะฉีดพ่นกัน ซึ่งไม่พอนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเราใส่ทางดินไม่ฉีดพ่น ก็ไม่ได้แปลว่าทางดินมีแล้วต้นไม้จะไม่ขาดนะครับ สรุปคือต้องใส่ทางดินแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ ทางดอกร่วมกันด้วยนะครับ จะทำให้สมบูรณ์เนาะ แต่ถ้าเราขาด อย่างขาดตัวโบรอนเนี่ย เพื่อนๆลองหาข้อมูลดูนะครับ อันดับแรกขาดโบรอนยอดจะแห้งนะครับ พอยอดแห้งปุ๊บตาข้างจะแตก แล้วพอตาข้างแตกมาไม่ได้ใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนก็จะหลุดจะหลุดร่วงอีก อันนี้คือคืออาการขาดธาตุโบรอน การผสมเกสรการติดลูกก็จะไม่ดีนะครับ เพื่อนๆครับสำคัญมากเลยนะครับ ต้องใช้ร่วมกันเนาะ ธาตุอาหารเนี่ยมีความสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตไหม ที่ผ่านมามีอาการดอกร่วงบ้าง เราไปบี้ดอกดู ดอกจะมีสีดำนะครับ เพื่อนๆ หนึ่งนะครับ อาจจะเกิดจากเชื้อรา สองอาจจะเกิดจากการขาดขาดแคลเซียมนะครับ อาการนี้จะร่วงต่อเมื่ออากาศ จะปรับเปลี่ยนเร็ว เช่น ร้อนๆ ฝนตก หรือว่ามีอากาศหนาว หมอกลงนะครับ โอกาสดอกร่วงมีนะครับ อาจจะขาดแคลเซียมได้ เป็นเชื้อราได้ แต่เพื่อนๆที่ใส่ยิปซัมแล้ว อาการเหล่านี้จะลดลงนะครับ ถ้าขาดเพราะแคลเซียม อาการเหล่านี้จะลดลง แต่ถ้า มีอาการมีอาการเป็นเพราะเชื้อรานะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องฉีดกันอยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้ตัว คาร์เบนาซิมสลับกับตัวฟอสทินอลูมิเนียมนะครับ ฉีดนะครับ ร่วมกับแคลเซียมโบรอนนะ ฉีดที่ดอกครับ อาการเหล่านี้ของผมไม่เป็นเนาะ มันก็มีบ้างแต่น้อยมากครับที่ร่วงนะครับ ก็ยังไงให้คำนึงถึงธาตุอาหารให้ครบนะครับ เพื่อนๆครับ ผมนะครับ ออกมาพูดออกมาทำคลิปกับลูกชายนะครับ ก็ต้องการให้เพื่อนๆเราลดต้นทุนนะครับ เพราะจากนี้ไปนะครับ ทุเรียนราคาแพงเราก็ได้กำไรกันเยอะ ถ้าทุเรียนราคาถูกเราลดต้นทุนเติมธาตุอาหารให้ครบ เราก็มีกำไรครับ ผมนะครับตอนนี้นะครับได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ลองใช้เนาะเช่นจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอน หรือจะเป็นตัวผลิตปุ๋ยตัวใหม่ของผมนะครับเป็นเป็นผมอยากจะเรียกว่าสารปรับปรุงดินเนาะเพื่อนๆใช้ตัวนี้สามารถลดปุ๋ยเคมีลงได้ ครึ่งหนึ่งเลยครับ คุณภาพดีกว่าเดิม แต่ลดปุ๋ยเคมีลงได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่า พี เอช ดินของเพื่อนๆจะจะไม่จะไม่เปลี่ยนแปลงเร็วด้วยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปุ๋ยเราใส่น้อย ความเป็นกรดของดินก็จะน้อยนะครับ แล้วก็ต้นไม้ได้รับสารอาหารครบครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ผมไปลองใช้ สามารถมาได้ที่สวนเนาะเพราะมันหนักครับ มันหนักนะ ผมขายอยู่ ยี่สิบห้า โลสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าเพื่อนๆที่มาที่สวนนะครับ ผมจะให้ไปทดลองใช้นะครับ ลองไปทดลองใช้ดูก่อน ดีแล้วค่อยสั่งซื้อครับ เพราะว่าผมกับลูกชายจะทำในสไตล์หัวอกชาวสวนนะครับ ไม่ใช่ว่าบอกว่าดีแล้วก็เอาไปใช้ไม่ดีนะครับ แต่อยากให้ลองไปใช้ดีแล้วค่อยซื้อครับ แล้วดูได้เลยครับว่าลดต้นทุนจริงไหม ลดปุ๋ยลงได้จริงไหมนะครับ เพราะว่าเราคือชาวสวนนะครับ เราอยากส่งมอบความสุข ที่ดีๆให้แก่กัน ส่งมอบการลดต้นทุนอย่างถูกวิธีให้แก่กันนะครับ ผมนะครับที่พยายามทำโลโก้ ผมกับลูกชายพูดบ่อยๆ ผมต้องการให้อาชีพชาวสวนส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ครับ ไม่ใช่ส่งต่อจากรุ่นเราไปหารุ่นลูก แต่ส่งต่อในสิ่งที่ทุเรียนป่วย ในสิ่งที่ต้องลงทุนนะครับ ผมไม่อยากเกิดเหตุการณ์นั้นสำหรับ ครอบครัวชาวสวนเรานะครับ โดยเฉพาะครอบครอบครัวของเอ่อเกษตรรับทราบนะครับ ต้องส่งมอบความสุขหรือสิ่งดีๆให้แก่กันนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆ เราทำรู้จักต้นทุเรียน รู้จักธาตุอาหาร รู้จักค่า พี เอช ดิน มันจะทำให้เราเนี่ยลดต้นทุนลงไปได้มาก ทุเรียนสุขภาพดี โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ ตัวอาหารพืช ผมได้เติม สารป้องกันเชื้อราลงไปแล้วนะครับ เดิมเดิมทีเดียวเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมครับ เราก็ บ้านต้านทานได้เชื้อราได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตัวใหม่นะครับ ผมถือว่าโอกาสนะเพื่อนๆได้สนับสนุนผม ผมนะครับ ได้รวบรวมเงินจากการขายจุลธาตุอาหารพืช มีกำไรบ้างเล็กน้อย ขายทุเรียนบ้างนะครับ ผมได้ปลดหนี้ปลดสินผมแล้วนะครับ จากนี้ไปผมจะตอบแทนบุญคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมนะครับ โดยเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้ดีที่สุด แต่ในราคาที่ต่ำที่สุดนะครับเพื่อนๆ ผมนะครับวันนี้นะครับได้ออกมาพูดเรื่องธาตุอาหารเนาะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมีความมั่นใจ เปิดเปิดใจนะครับได้ทดลองผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะครับ ลองดูนะครับ และโดยเฉพาะ เพื่อนๆที่มาทางที่สวนผมนะครับ จะให้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ไปลองใช้ด้วยครับ ถ้าดีค่อยซื้อไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อครับ สำหรับวันนี้ผมกับลูกชายน้องก้องของผมนะครับ อุตส่าห์เสียสละเวลาเดินทางจากกรุงเทพนะครับ เพื่อมาถ่ายทำคลิป อาทิตย์หน้าน้องก้องอาจจะมีภารกิจไม่ได้มานะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายไว้หลายๆคลิปหน่อยวันนี้นะครับ อาจจะเห็นเสื้อผ้าชุดเดิมนะครับ แต่เจตนาเราต้องการให้เพื่อนๆอัพอัปเกรดอัปเดตให้ทัน เพื่อนชาวสวนคนอื่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับลูกชายของผมนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ